สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายเดือนนะ ประจำเดือนตุลาคม 2563 ของบุคคลที่เกิดวันพฤหัสบดีกันนะคะ สถานการณ์ของคุณในเดือนนี้นะได้ไพ่ The Fool นะคะบ่งบอกว่าในเดือนนี้มีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและท้าทายรอคุณอยู่นะ คุณมีใจ พร้อมมากๆที่จะผจญภัยไปกับเรื่องราวนั้นที่คุณอาจจะรู้ แต่ไม่เยอะนะ หรือไม่รู้เลยก็ได้นะ คุณไม่ได้กลัว คุณไม่ได้กังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้น ตรงกันข้ามค่ะ คุณพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะหาคำตอบกับสิ่งนั้น แม้ว่า มันอาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะ ในความรู้สึกของคุณนะคะ แต่คุณมองความเสี่ยงตรงนั้นเป็นความท้าทาย เป็นความตื่นเต้น เป็นเรื่องที่น่าสนุก นอกเหนือจากนี้นะคะ คุณยังมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ มีเกณฑ์เดินทางการได้รับประสบการณ์อะไรใหม่ๆ เรียนรู้กับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยหรือเรื่องที่ยังไม่รู้เลย นะ มีบ้างนะคะในเดือนนี้ที่คุณจะเจอเรื่องน่าหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจ นะ จนทำให้คุณนั้นรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งได้ แต่ดูจากหน้าไพ่นะคะ มีเก้าไม้ประกบอยู่ แม้คุณจะเบื่ออย่างไร คุณก็ยังพร้อมที่จะยืนหยัดและฟาดฟันมันอยู่ดี ดูท่านะคะ พร้อมมากค่ะ เบื่อแค่ไหนคุณยังพร้อมที่จะยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ใจคุณสุดยอดมาก แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ส่วนในเรื่องของการ งานนะคะ การงาน ในเดือนนี้นะ ลักษณะงานของคุณเหมือนเป็นงานเชิงจิตอาสางานบริการ เลยนะคะ มันจะให้ความสำคัญเด่นๆในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการประสานงาน งานของคุณในเดือนนี้เหมือนกับเป็นการสร้างความสมดุลนะคะ และเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีๆกับ เพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงาน ลูกค้าก็ตามที สิ่งเหล่านี้นะคะ มีความสำคัญกับคุณนะคะ นอกจากนี้นะ เรื่องของการวางแผนทางการงานมีอิทธิพลมีความสำคัญไม่น้อย การประชุมงานมีนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนางานให้มีการก้าวหน้าไป อีกระดับหนึ่งนะคะ ส่วนใน เดือนนี้ในเดือนนี้นอกจากนี้นะงานรู้เลยว่าคุณมีเกณฑ์จะต้องทำงานอะไร 2-3 อย่างในเวลาเดียวกัน มีบ้างนะที่คุณจะรู้สึกหงุดหงิด คุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ นะคะเพราะสิ่งที่คุณเผชิญอยู่นี้เป็นสัญญาณเบื้องต้นของคำว่ามันแค่การเริ่มต้นมีอะไรอีกเยอะอย่างมากมายที่กำลังรอคุณอยู่ ส่วนใครที่มองหา งานอดิเรกงานเสริมมีโอกาสนะคะส่วนใครที่ทำการค้าการขายนะการค้าการขายทำธุรกิจกิจการของคุณในเดือนนี้นะเป็นเรื่องราวของคำว่าอาจจะต้องมีเรื่องของการ ใช้ตัวช่วยเข้ามาช่วยตัวช่วยด้านไหนเอ่ยด้านการบริการการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายการเข้าถึงกลุ่มลูกค้านะคะซึ่ง ตัวช่วยในเรื่องของการค้าการขายของคุณนะอาจจะเป็นเรื่องช่องทางการออนไลน์การทำตลาดออนไลน์ เป็นไปได้นะคะเป็นไปได้นะหรือบางคนมีการมองหา นะ สินค้ามาขายเพิ่มหรือ การแตกลายผลิตภัณฑ์ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นมันต้องมีการปรับตัวสักเล็กน้อยนะคะแล้วจะผ่านไปได้นะส่วนในเรื่องของการเงินคุณเป็นคนหาเงินเก่งนะ หาเงินเก่งนะคะได้สเตรนนะ ได้สเตรนนะคุณทุ่มเทสิ่งใดในเดือนนี้ สิ่งที่คุณทุ่มเทจะให้ลาภผลและให้ผลลัพธ์ที่ดีกับคุณแต่ก็เหนื่อยก่อนนะเหนื่อยก่อนและสบายที่หลังนะคะในเรื่องของการเงินแต่ด้วยความพลังงานไพ่ใหญ่เอาหนะสิ่งที่คุณทุ่มเทไปอย่างไงก็ชนะขอแค่คุณอย่าท้อระหว่างทางก็พอส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อนะและรวมถึงเกี่ยวกับช่องท้องอาหารการกินอันนี้ต้องระวังนะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดต้องใช้เวลานะคะต้องใช้เวลาในการเยียวยาตนเองนะเพราะบางคนเพิ่งผ่านการบาดเจ็บมาใหม่ๆเลยนะแผลยังสดอยู่นะคะส่วนใครที่มีคู่หรือมีแฟนนะบางคู่อาจจะมีการลดสถานะลงหรือบางคู่มีจังหวะอะไรบางอย่างที่ทำให้คนรัก หรือแฟนของคุณหรือคู่ของคุณมีเหตุต้องให้ห่างจากกันนะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วสำหรับการทำนายดวงรายเดือนนะประจำเดือนตุลาคม 2563 ของบุคคลที่เกิดวันพฤหัสบดีไว้ทิ้งเท่านี้นะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะในเดือนนี้ขออวยพรให้ทุกๆคนมีความสุขนะคะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะโชคดีค่ะลากันไปแล้วนะสวัสดีค่ะ